เมื่อเราได้ตัว submit ที่ผ่านการกรอกข้อมูลในฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัว POST request เพื่อเก็บค่าข้อมูลตัวบล็อกเหล่านี้นะครับ ไว้ในตัว JSON ไฟล์ database JSON ไฟล์ตัวนี้ ผมก็จะลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัว console log ทีนี้เราก็จะใช้ตัว fetch function ครับ fetch function ตัวนี้เป็นการบ่งบอกว่าที่เราที่จะเอาไปเก็บก็คือตัว server web นะครับของไฟล์ database JSON เนี่ยที่เราได้อัพค่าขึ้นเข้าไป แล้วก็นำค่าตัวนี้มาใส่ อันนี้ก็คือที่อยู่ที่เราต้องการเอาค่าบล็อกทั้ง 3 ตัวเนี่ยนะครับไปใส่ จากนั้น argument ที่2เนี่ยเราจะใช้ตัว dynamic value แบบนี้แล้วก็เราจะกำหนด method ให้มัน method ตัวนี้ก็จะเป็น post ครับหมายถึงการสร้างตัว post request เสร็จแล้วเราก็จะมีตัว header header ตัวนี้ก็จะเก็บนะครับค่าตัว dynamic value ของมันก็คือเป็นกำหนดค่า content type ตัวนี้นะครับเราก็จะเก็บค่าเป็น application slash ตัว json อันนี้นะครับก็คือการกำหนด content ชนิดของ content นะครับเป็นไฟล์ JSON จากนั้นในตัวของ body นี้เราก็จะเก็บค่าเอาตัวบล็อกนะครับ ตัวบล็อกเนี่ยเป็นไฟล์ JSON แบบนี้ dot string ใช้ตัว dot stringify แล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการเก็บก็คือตัวบล็อก อันนี้คือการเสร็จสิ้นกระบวนการที่เรานำค่า value นะครับที่ submit เข้ามา เราก็เอาไปเก็บค่าใน web host นะครับที่เราเก็บ database JSON โดยใช้วิธีการ post request แล้วก็ตัว header เนี่ยกำหนด content type นะครับเป็นไฟล์ JSON ตัว body ก็ใช้ตัว json.stringify แล้วก็ค่าที่จะเอาไปใส่ก็คือค่า block title body other เสร็จแล้วนะครับเราลองทดสอบโดยการใช้ method .then .then นี้ก็จะเป็นการบอกว่าเมื่อใช้งานตัว post request เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนิดหนึ่งก็เป็น console.log แล้วก็บอกว่า new blog added แบบนี้ ทีนี้นะครับลองมาดูตัวนี้ ลองทดสอบดู ผมกดตัว add block นะครับ มันก็จะขึ้น new block added ทีนี้เราลองไปดูที่ตัวหน้า main หลักไปที่ home มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น my first blog ที่เราสร้างบล็อกขึ้น เมื่อกดเข้าไป มันก็จะไปโผล่ตัวหน้าบล็อกที่เราเขียนไว้